สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก Regent Home Car นะคะ วันนี้นะปุ้ยจะมาเอาใจนะสำหรับพี่ๆที่เป็น FC นะคะ แฟนคลับนะคะของสายรถผ่อนถูกกันเลยทีเดียวนะคะ Honda City นะคะ 1.5 ตัว V ปี 2019 อันนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ มาพร้อมกับไฟนะคะ Daylight แบบนี้เลยนะคะเม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะจ๊ะพี่จ๋านะเบาะหนังบอกได้เลยค่ะว่าสภาพเหมือนใหม่นะคะเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยเนาะหัวน็อตต่างๆนะคะคงสภาพเดิมนะคลิปล็อกต่างๆนะคะ ไม่มีขยับนะคะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก Regent Home Car นะคะ วันนี้นะปุ้ยจะมาเอาใจนะสำหรับพี่ๆที่เป็น FC นะคะ แฟนคลับนะคะของสายรถผ่อนถูกกันเลยทีเดียวนะคะ อยากลุยอยากเท่ต้องจัดแล้วสำหรับ Honda City นะคะ 1.5 ตัว V ปี 2019 บอกได้เลยค่ะพี่เริ่มต้นผ่อนถูกมากๆเลย มาดูในส่วนของโฉมด้านหน้าเลยดีกว่านะจ๊ะ ด้านหน้านะคะปุ้ยบอกได้เลยค่ะพี่ว่าอันนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ มาพร้อมกับไฟนะคะ Daylight แบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะ ใครอยากได้ชุดแต่งเท่ๆนะคะ ปุ้ยจัดให้เช่นเดียวกันนะ มากันต่อเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลย มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ล้อยางกันบ้างนะอ่ะซื้อรถนะคะแล้วก็ต้องดูก่อนว่ายางใช้ได้ไหมนี่สำหรับคันนี้นะคะพี่นะปุ้ยดูให้แล้วนะคะคันนี้ยางใหม่นะคะยางเดิมยังใช้งานได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ปีใหม่กว่านี้นะ บอกปุ้ยมาได้เดี๋ยวปุ้ยจัดให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าซีรีส์ยาง 175 65 R15 นะ ดอกยางก็ยังลึกอยู่นะ ยังใช้ได้อยู่นะ ใครอยากเปลี่ยนแม็กใหม่บอกมาค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจัดให้เช่นเดียวกันนะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างเลยดีกว่านะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้านะจ๊ะพี่จ๋านะ อันนี้นะคะ ระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ เราสามารถนะเปิดปิดล็อกนะคะ จากปุ่มเล็กๆ ตรงนี้ได้เลยนะ นี่เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะจ๊ะพี่จ๋านะนี่กุญแจมาแล้วนะ นี่เลยนะ ปกติเราจะกดเปิดปิดล็อกจากกุญแจใช่ไหม เพียงเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ สามารถเปิดปิดล็อกตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้โซนสตาร์ทอยู่นะคะพี่จ๋านะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะตกแต่งนะคะในส่วนของกันศาสตร์นะคะกันลมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่จ๋านะข้อดีนะ เวลาฝนตกนะคะ พี่จ๋าตรงนี้จะช่วยกันกันฝนนะคะกันน้ำซึมเข้าไปข้างในได้อย่างดีเลยนี่รถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะ ด้านหลังนะคะที่ไฟสวยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมเลยนะ ใส่กิฟเลยนี่นะจ๊ะพี่จ๋านะบอดี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ Honda City คันนี้นะคะ เน้นถึงความประหยัดนะคะ เป็นเครื่อง1,500นะคะ เป็นรุ่น V เลยนะ ให้ดูรอบคันกันไปแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะ นี่เลย ตอนนี้นะคะพี่จ๋าจะดูในส่วนของเม็ดอาร์ตกันบ้างเลยดีกว่านะ มาดูกันไหมนี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์ตนะคะ นี่เลยนะเม็ดอาร์ตนะคะ แท้เดิมเลยจ้ะพี่จ๋านี่เลยนี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะแล้วตรงนี้ตรงกลางนะผู้สังเกตมันจะมีร่องแซนด์วิชแบบนี้เลยนะ พี่ๆอาจจะเห็นครบไหมนี่นะ พาช่างพาอะไรมาดูได้จ้ะพี่นะ แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเรานะคะคัดสรรมาให้กับคุณพี่ๆแล้วนะคะ มั่นใจได้รถดีนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋านะ นี่เลยนะ ใครอยากดูภายในนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ติดตามปุ้ยนิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะหรือใครชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับปุ้ยแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะ โอเค ตอนนี้นะคะไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยค่ะว่าพี่ซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยจะได้ออปชั่นอะไรบ้างนะคะ ว้าวว้าวว้าวเรามาต่อในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ แน่นอนค่ะว่ารถคันนี้เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคุณหรือเปล่านะคะ พี่มาชมกันเลยนะ ตัวนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ว่าที่คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเสริมด้วยระบบความปลอดภัยนะคะ มีระบบกันไถลมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เวลาฝนตกถนนลื่นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะระบบพวกนี้จะช่วยการพยุงตัวของรถให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ป้องกันการลื่นไถลของรถนั่นเองนะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้ค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะจ๊ะพี่จ๋านะ สามารถนะคะเพิ่มลดเสียงจากปุ่มพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือเปลี่ยนช่องนะคะ channel ได้เลยเช่นเดียวกันนะ ตรงนี้ประหยัดด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะมีปุ่มสีเขียวๆนะคะ เป็นปุ่ม econ ปุ่มนี้ในส่วนของประหยัดนะคะ ในส่วนของพลังงานก็คือน้ำมันนั่นเองนะคะ มาถึงในส่วนของเกียร์บ้างนะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายนะคะ ใครขับก็ขับง่ายนะคะ ไม่เมื่อยเท้านะคะ นั่นเองนะ ในส่วนของหน้าจอจ้ะตัวนี้หน้าจอแท้เดิมก็เป็นแบบนี้นะ ถามว่ารองรับอะไรได้บ้างนะคะ แน่นอนนะคะ เวลาเราขับรถเนี่ยเอานึกถึงสภาพความเป็นจริงอะเราคงไม่ได้ดูจอหรอก คันนี้คือมันไม่ได้มีจออะไรที่แบบมันฟังก์ชันอะไรเยอะมากนะคะ แต่ปุ้ยบอกได้เลยค่ะ ว่ามันตอบโจทย์นะคะสำหรับไลฟ์สไตล์คนที่อยากหารถที่ผ่อนเบาๆผ่อนถูกๆนะคะ ประมาณ 5-6 พันที่มาดูที่คันนี้เลยตอบโจทย์นะ ปกติแล้วเวลาเราขับรถนะเราก็แค่ฟังเพลงใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ได้มีช่องใส่ซีดีนะพี่นะ ใส่แค่ USB ไปอ่ะพี่ก็ฟังเพลงได้แล้วบลูทูธมีมาให้เรียบร้อยเลยนะ และตรงนี้ด้านล่างใช่ไหมคะพี่ มันจะมีตรงนี้ที่เป็นตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า power outlet นะ ถ้าพี่อยากเขาเรียกว่าอะไรใส่เป็นเพิ่มเติมในส่วนติดตั้งกล้องบันทึกนะคะ ด้านหน้าด้านหลังพี่ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ พี่จ๋านะ พี่อยากได้กล้องบันทึกพี่ดูจากคลิปนี้ปุ้ยไว้นะคะ และพี่อยากขอกล้องบันทึกเลยพี่เดี๋ยวปุ้ยโปรโมชั่นพิเศษให้ แต่ต้องบอกนะคะว่าดูมาจากคลิปปุ้ยนะ เดี๋ยวปุ้ยแถมนะคะกล้องบันทึกด้านหน้าให้นะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาดูกันต่อแต่พี่นะ ในส่วนของตรงนี้นะ พี่เห็นหน้าจอไหมพี่อยากได้หน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เราสามารถนะคะที่จะเพิ่มออปชันให้กับเขาด้วยการเพิ่มจอนะคะ เพิ่มจอเปลี่ยนจอนะคะเป็นจอ Android ได้จอใหญ่กว่าเดิม อยากได้กี่นิ้วพี่ทักเข้ามานะ แต่อันนี้พี่ต้องจ่ายเงินนะ หรือใครอยากได้ฟรี พี่ลองทักเข้ามานะคะ มาคุยเงื่อนไขคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจัดสรรให้ได้เช่นเดียวกันนะเบาะหนังบอกได้เลยค่ะว่าสภาพเหมือนใหม่นะคะ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยเนาะ ระบบแอร์เย็นมากเลยนะพี่นะ ใครมาแอร์ไม่เย็นพี่บอกปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยบอกช่างให้นะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้แอร์เย็นมากนะคะ พี่เหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วลักษณะนะคะของนี่เลยเวลาปุ้ยมานั่งเบาะใช่ไหมปุ้ยจะเห็นทัศนวิสัยนะคะ ในการมองเห็นว่าค่อนข้างดีนะคะ ไม่ได้เตี้ยหรือว่าสูงจนเกินไปนะ ตรงนี้มีอะไรให้เราบ้างนี่นะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของแผงบังแดดด้านในนะคะ มีกระจกให้เราด้วยนะคะ สามารถที่จะแบบสำหรับคนที่ชอบแบบเสริมสวยหรือว่าเสริมหล่อนะ เวลาที่เราจะออกจากบ้านนะคะ อันนี้ตอบโจทย์นะนี่ส่วนด้านนี้ไม่มีพี่อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร <laughs> ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งอะไรให้คนขับเขาสวยเขาหล่อแค่คนเดียวก็พอนะจ๊ะพี่แอร์เย็นฉ่ำนะคะ พี่ test แอร์ได้นะโอเค ด้านหลังจะนั่งกว้างขนาดไหนสะดวกสบายขนาดไหนเราไปชมกันดีกว่าค่ะ มาถึงในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่าค่ะ ด้านหลังโอ้โหแอร์เย็นมากเลยค่ะพี่ตอนนี้ปุ้ยเปิดแอร์อยู่นะ บอกได้เลยค่ะว่าอยากนอนมากๆพี่เบาะหนังนิ่มนั่งสบายมากๆเลยพี่นั่งกี่คน 3 คนได้สบายเลยนะพี่นะ และพี่ดูตรงนี้นะคะ พื้นตรงนี้เนี่ยในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือแบบเนินมันก็ไม่ได้สูงมากนะคะ สามารถที่จะวางของนะคะเอาตรงนะพี่นะ สามารถน้องๆนะคะ baby ทั้งหลายเนี่ยสามารถนั่งได้ยืนได้ตรงนี้ได้เลยนะตัวเล็ก ๆ ได้เลยนะคะ พี่นะ และขอบอกได้เลยนะพี่นะ เวลาพี่จะขับซิ่งขนาดไหนคันนี้เอาอยู่เพราะอะไรรู้ไหมพี่สังเกตนะ ซ้าย ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้ายพี่พอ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 พี่บอกได้เลยนะคะ พี่มาตอบโจทย์จริงๆนะ แต่ว่าบางท่านมีทำอะไรรู้ป่ะพี่แขวนเสื้ออันนี้เรื่องจริงหลายๆคนทำอยู่ใช่ไหมใครที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วเอาตรงนี้ไปแขวนเสื้อพี่ทักใต้คอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะพี่จ๋าบอกได้เลยค่ะพี่ถึงแม้ว่า Honda City คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์1,500แต่บอกได้เลยค่ะพี่นะ คือเขานะคะใช้ประโยชน์ได้มากจริงๆนะจ๊ะพี่จ๋านะ ตรงเนี้ยสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้รถอยู่ คุณใช้ทำอะไร คอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะพี่จ๋านะ จะได้ไปแชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆกันนะ ใครอยากได้รถผ่อนเบาผ่อนถูก 5-6 พันพี่ต้องดูคลิปนี้ทักเข้ามาได้เลยนะพี่ คันนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยจ้ะพี่ ทักเข้ามาเยอะๆเลยนะพี่ปุ้ยรอดูแลอยู่นะ ต้องจัดแล้วบอกได้เลยว่าต้องจัดแล้วนะคะ ใครดูมาจากคลิปนี้เดี๋ยวปุ้ยแถมบัตรน้ำมันเพิ่มให้อีก 1,000 บาทจ้ะ เร็วๆมาดูห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า บอกได้เลยค่ะพี่ปุ้ยบอกได้เลยนะคะ ถึงแม้คันนี้จะเป็นปี 2019 นะคะ พี่ดูไหมนี่พี่มาดูเลยนะคะ พี่เอาดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะ สังเกตไหมคะพี่นะคะ จะเป็นจุดนะคะ mark 4นะคะ หรือเป็น marker นะคะที่ QC โรงงานนะคะ อันนี้บ่งบอกถึงสุขภาพของเครื่องยนต์ตรงนี้นะคะ ได้ผ่านการนะคะตรวจสอบนะคะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะ จากทางศูนย์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ พี่นะบ่งบอกกับรถสภาพสมบูรณ์นะ ในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่ค่ะพี่แบตเตอรี่บอกได้เลยค่ะแบตเตอรี่นะคะพี่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีนะคะ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ใช้ได้อยู่นะพี่จ๋านะอ่ะในส่วนของน็อตฝากระโปรงค่ะน็อตฝากระโปรงน็อตสวยนะคะ ไม่มีขยับเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะ นี่เลยนะอ่ะในส่วนของคานบ้างเลยดีกว่านะคะคานแท้คานเดิมนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะ คงสภาพเดิมนะ นี่เลยค่ะคลิปล็อกต่างๆนะคะ ไม่มีขยับนะคะแม้กระทั่งพี่นี่ค่ะ ฝาปิดตรงนี้ยังแบบไม่มีรอยแตกเลยนะคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยจ้ะพี่จ๋านะนี่น้ำมันเครื่องนะคะ หรือตลอดจนน้ำมันเกียร์นะคะ พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าถึงในช่วงที่เราต้องดูแลนะคะ เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะคะ เราทำให้เช่นเดียวกันนะพี่จ๋านะรถทุกคันไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋านี่เห็นไหมคะพี่ในส่วนของตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของโมเดลต่างๆ ที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่นะโครงสร้างเดิมนะพี่ถ้ารถที่มีแบบชนมาใช่ไหมสังเกตเนี่ยตรงเนี้ยมันจะรูปทรงไม่เป็นแบบนี้นะ มันจะบิดเบี้ยวนะคะ ไม่คงรูปแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าบ่งบอกถึงสภาพรถที่สมบูรณ์นะ แต่ถ้าเกิดพี่ไม่อยากเสียเวลา พี่มาที่เรานะคะ มาที่ Regent Home Car นะคะ ที่นี่นะคะ เรามีการตรวจ inspection มีใบ cer ให้ตรวจโครงสร้างหลักๆของรถเกือบ 100 จุดเลยทีเดียว พร้อมกับให้คุณ search ถึงหน้าจอนะคะ ตรวจสอบให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจนะ ได้เลยซื้อรถที่ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ เหมือนกับว่ามีคนช่วยนะคะในการหารถมือสองสภาพดีให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้รีบทักใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ปุ้ยรอดูแลอยู่นะ และสำหรับนะคะใครที่ดูคลิปนี้นะคะปุ้ยมีโปรโมชั่นให้นะคะพิเศษเลยนะคะสนใจยังไงพี่ทักใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าพี่อยากเอากล้องบันทึกด้านหน้าใช่ไหมคะทักเข้ามาได้เลยนะคะปุ้ยยินดีดูแลนะจ๊ะพี่จ๋านะหรือว่าใครอยากได้โปรโมชั่นอะไรเด็ดๆเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาได้เลยนะยินดีดูแลนะจ๊ะพี่จ๋านะและก่อนที่จะจบกันนะพี่นะสำหรับคันนี้นะจ๊ะพี่เราเปิดตัวอยู่ที่399แต่ถ้าใครดูมาจากคลิปนี้นะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเอาไปเลยค่ะราคา385นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะอยากผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทพี่เพิ่มดาวให้ปุ้ยนิดนึงนะจ๊ะพี่จ๋านะทักเข้ามาได้เลยนะสนใจติดต่อยังไงใช่ไหมติดต่อที่ YT Regent ได้เลยจ้ะหรือโทรเข้าไปที่เบอร์ 0894588661 ได้เลยนะคะปุ้ยนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะยินดีดูแลเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะยังไงฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับปุ้ยด้วยนะคะ